ถึงอยู่ในช่วงปิดฤดูกาล หลบพายุฝน และเทศกาลเข้าพรรษา แต่เรตติ้งหมอลำไม่เคยนิ่ง เพราะต้องวางแผนปรับโชว์ เสริมทัพเสริมกลยุทธ์กันหนักล่าสุด พ่อเอกภักดี พ่อเปีย แห่งวงระเบียบวาทศิลป์ ลุกเสริมทีมพระนางหมอลำสุดตาซารอโดยบิ๊กเซอร์ไพรส์ นั่นคือเชอรี่ปิยพร นางเอกหมอลำคนดังที่เพิ่งจากเวที หมอลำใจเกินร้อยของบอย สิริชัยได้เข้ามาอยู่ในสังกัดพ่อเอ๋พร้อมกับฟอดสิทธิชัยหรือเต้าฟอดพระเอกหมอลำหน้าหวาน ก็ลงจากเวทีแม่นกน้อย อุไรพร เสียงอีสานมาเข้าสถาบันระเบียบวาทศิลป์ และยังมีตลกตุ๊ปะตับเข้ามาเสริมวอยอ เชอรี่โพสต์ว่ากราบขอบพระคุณพ่อเปียพ่อเอ๋ รวมถึงคณะผู้บริหารทุกๆท่านที่เปิดโอกาสให้เชอรี่ปิยพร ได้ใช้นามสกุลระเบียบวาทศิลป์ในฤดูกาลหน้า ขอฝากชื่อฝากเสียง เชอรี่ปิยพร ระเบียบวาทศิลป์ไว้กับแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆคนด้วยนะคะ ด้านฟอร์ดสิทธิชัย พระเอกหมอลำหน้าหวาน บอกว่าฟอร์ดสิทธิชัย ขอบพระคุณพ่อพ่อและพี่ๆที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับ อบอุ่นหลายครับ รวมทั้งแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี แฟนคลับระเบียบวาทศิลป์ แฟนคลับทุกๆท่านบอกผมมาเรียกว่า พ่อเอ๋ภักดีเติมคุณภาพระเบียบวาทศิลป์ ไม่หยุด เปิดฤดูกาลใหม่ต่อคอนี้มันม่วนกว่าเดิมแน่นอน ซี อาร์ พ่อเอ๋ภักดีระเบียบวาทศิลป์ เชอรี่ปิยพร ฟอร์ด สิทธิชัยข่าวข่าวลูกทุ่งข่าวเข้มข้นคนลูกข่าวลูกทุ่งเพศข่าวบันเทิงลูกทุ่งยอดนิยมอันดับ